โอ้ยมัดแน่นขนาดนี้ ดึงแน่นขนาดนี้จะแก้ยังไงเพื่อนๆคะเพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ เราเอาวัวไปล่ามเนาะแล้วก็จะเจอปัญหาว่าแก้เชือกไม่ออก เพราะว่าวัวมันดึงรัดแน่นเกินไป เราผู้หญิงใช่ไหมคะ ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกวันนี้นวลมีวิธีการมัดเชือกล่ามวัว แบบง่ายๆ มัดก็ง่าย แม้ว่าวัวจะดึงแน่นแค่ไหนก็สามารถแก้ออกได้อย่างง่ายๆ เพื่อนๆไปดูกันเลยนะคะ ล่ามวัวไว้อยู่ข้างนอก4ตัวค่ะ ซึ่งแต่ละตัวโอ้โหล่ามคอนี่ดึงแน่นสุดนะคะ แน่นทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ ก็แน่นจริงๆเลยดึงแน่น ตัวนี้ก็ดึงแน่นค่ะ แต่ก็ยังแก้ได้ง่ายๆ เพราะว่าใช้วิธีการนี้นะคะ เรียกว่าการหักคอม้าค่ะเพื่อนๆ ของนวลนี่แน่นทุกตัวเลย ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้โอ้โห แน่นกันไปหมดเลยค่ะ เราไปดูกันช้าๆนะคะ ว่าวิธีการหักคอม้ามาทำยังไงดูค่ะ แก้ออกให้ดูก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วมาเริ่มทำกันค่ะ ให้ดูนะคะ ก็จะทำแบบนี้ละค่ะ เพื่อนๆดูทันไหมคะ ถ้าเพื่อนๆมัดคอม้าแบบนี้นะคะ แม้ว่าวัวจะดึงแน่นแค่ไหนก็สามารถที่จะแก้ออกได้ง่าย ๆนะคะ อันนี้คือนวลมัดมือเดียวนะคะ แล้วก็แก้มือเดียวเพราะว่าอีกมือนึงนวลก็ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันนะคะสำหรับคนไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ ความรู้ดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ